ทำไมทำคลิปติดตะกร้าแล้วยอดวิวน้อยโค้ชบีจะเล่าให้ฟังครับ จริงๆแล้วนะครับหลายคนเนี่ยมาสอบถามโค้ชบีนะครับว่าทำไมเวลาเราทำคลิปติดตะกร้าขายของทีไรนะเนี่ยยอดวิวมันจะน้อยแทบจะไม่มีคนดูเลย แต่พอเราทำคลิปเล่นๆนะครับชีวิตประจำวันของเรายอดวิวกลับเยอะกว่าโค้ชบีอธิบายเหตุผลง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับว่าคนไม่ชอบถูกขายแต่ชอบซื้อ ดังนั้นเมื่อเขาเห็นว่าคลิปของคุณกำลังจะขายของเขาก็จะปัดทิ้งครับ อันนี้เป็นสัจธรรมโดยธรรมชาติของมนุษย์ครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากทำคลิปให้ขายของได้แม้ว่าจะติดตะกร้า คุณต้องทำคลิปแบบไม่ขายแล้วติดตะกร้าครับ หมายความว่าคุณทำคลิปแบบชีวิตประจำวันคุณยังไง คุณก็ทำแบบนั้น ที่เพิ่มเติมขึ้นมาคือติดตะกร้าสินค้านั้น และวิธีการเลี่ยงไม่ให้ผิดกฎ TikTok นั่นก็คือการให้สินค้านั้นปรากฏอยู่ในเฟรมหรือในคลิปของคุณด้วย ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดคุณต้องการจะขายไม้เท้าสำหรับคนแก่ เวลาคุณพาคุณพ่อคุณแม่คุณที่แก่เฒ่าไปเดินเที่ยวในสวนสาธารณะ ไปเดินเที่ยวที่สวนของหมู่บ้าน คุณก็แค่อัดคลิปครับ แล้วคุณก็บรรยายไปตามปกติเลย ว่าวันนี้คุณมีโอกาสพาคุณยายคุณทวดของคุณมาเดินพักผ่อนชิลๆและในคลิปนั้นก็ให้คุณทวดหรือคุณยายของคุณถือไม้เท้าค้ำไปด้วย แล้วคุณติดตะกร้า แบบนี้แหละครับ คือการขายแบบไม่ขาย โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องพูดขายเลยสักคำในทางตรงกันข้ามนะครับ คนที่ทำคลิปติดตะกร้าขายแล้วไม่ได้ยอดวิว เพราะคุณตั้งใจจะขายยกตัวอย่างเช่น ขายไม้เท้าเหมือนกัน แล้วคุณก็บอกมาเลยครับว่า วันนี้มีไม้เท้ามานำเสนอไม้เท้านี้มีประโยชน์ยังไงแบบนี้แหละครับพอคนมันเจอคลิปแบบนี้เขาก็ปัดผ่านแล้วครับ ในทางตรงกันข้ามอีกเช่นกัน ถ้าวันนี้นะครับเขาตั้งใจที่จะดูว่าคุณนั้นเนี่ยโพสต์อะไรในชีวิตประจำวันพาคุณแม่คุณทวดคุณไปเดินพักผ่อนเขาก็ชื่นชมคุณว่าคนนี้กตัญญูจังเลยเนอะแล้วแถมมีการติดสินค้าเข้าไปขายด้วยในคลิปแบบนี้แหละครับ คุณถึงจะขายได้นั่นเอง ลองเอาเทคนิคนี้ไปปรับใช้กับคลิปขายของคุณดูนะครับ รับรองว่าคุณจะขายได้มากขึ้นแน่นอนและยอดวิวคุณจะมากขึ้นแน่นอนแม้ว่าคลิปนั้นคุณจะติดตะกร้าขายก็ตาม ถ้าชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้นะครับในการขายของออนไลน์ในการหาเงินจาก TikTok นะครับกดติดตามกดหัวใจกด save โพสต์กด repost คลิปของโค้ชบีเอาไว้ด้วยนะครับเพราะว่าถ้าโค้ชบีมีคลิปอะไรใหม่ๆที่สอนเทคนิคการหาเงินออนไลน์และการหาเงินจาก TikTok คุณจะได้เห็นโพสต์ของโค้ชบียังไงล่ะครับ
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์